สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arthitaya Mangsulai รหัสนักศึกษา หกสามสี่ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สาม หมู่เรียน หกสิบสามทับหนึ่งศูนย์สอง สาขาการบัญชี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับโปรแกรม Autoflight ค่ะ เปิดมาหน้านี้นะคะ กดยอมรับ เปิดมาหน้านี้นะคะ Username นะคะ ให้ใส่ Big Boss ค่ะ Password ก็ Password เดียวกันเลยนะคะ กดโอเค เปิดมาได้หน้านี้นะคะ ให้ไปที่เริ่มใช้ระบบข้อมูลประจำบริษัทนะคะ แล้วก็เลือกแก้ไขข้อมูลบริษัท จากนั้นให้กดเพิ่มค่ะ ตรงนี้นะคะให้ใส่เป็นรหัสบริษัทค่ะ แล้วก็ชื่อนะคะ แล้วก็วันที่นะคะ จากนั้นให้กดบันทึกค่ะ ตรงนี้นะคะให้ใช้เป็นใช้ผังบัญชีของตัวเองค่ะ เปิดมาเนื้อนี้ให้คลิกให้หมดค่ะ แล้วกดโอเค